สวัสดีครับ Sam Built YouTube Millionaire นะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ช่อง Sam Built YouTube Millionaire ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ย มันจะเด้งไปที่บัญชีของคุณนะครับ ก็จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์นะครับ โอเค วันนี้เนี่ยเราจะไป ส่องดูว่า YouTuber เนี่ยสร้างรายได้มหาศาลขนาดไหนนะครับ ในการสร้างช่อง YouTube เนี่ยเราจะต้องใช้ Gmail นะครับในการสมัคร หลังจากเราเห็นรายได้แล้วคุณพร้อมที่จะ ทำ YouTuber หรือยังนะครับ ส่วนการสมัคร Gmail เนี่ยนะครับ ผม แปะไว้ลิงก์ข้างบนนะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่มี Gmail ก็เข้าไปสมัครได้นะครับ วิธีการสมัคร Gmail ทำอย่างไรนะครับ หลังจากที่สมัคร Gmail เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปสมัคร YouTube เพื่อสร้างรายได้นะครับ ส่วนคลิปที่จะสร้างรายได้จาก YouTube เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค เราจะไปส่องดูว่า YouTube เนี่ย YouTuber เนี่ยนะแต่ละท่านที่ ขยันที่ โหลดวิดีโอต่างๆนะครับ ให้ความรู้ต่างๆในช่อง YouTube เนี่ยเขาสร้างรายได้มหาศาลขนาดไหนนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าวิธีการ สร้างวิธีการสร้างรายได้ของเขาเนี่ยมากมายขนาดไหนในแต่ละปีนะครับ โอเค เราจะไป ที่เว็บไซต์นะครับ social break dot com ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เราจะเข้าไปดูนะครับว่าเขา สร้างรายได้ในแต่ละ ปีเนี่ยมากมายขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปเอาชื่อ หาชื่อใครก็ได้นะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็เอาชื่อเขามานะครับ แล้วไป แปะไว้ที่ Social Break นะครับ ดูว่ารายได้แต่ละปีเนี่ยของเขาเนี่ยมากมายขนาดไหนนะครับผมจะเอานายนี้แล้วกันนะครับ มิสเตอร์ Beast ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะของเขาเนี่ยวิดีโอแต่ละวิดีโอเนี่ย ยี่สิบแปด ล้านวิวนะครับภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ สามสิบสอง ล้านวิวเนี่ยภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ เห็นไหมฮะโอ้โห วิดีโอของเขาเนี่ยช่างมีคนเข้ามาวิวเยอะจริงๆนะครับ เราไปดูว่ารายได้ของเขาเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยมากมายขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเรา ไปเอาชื่อนะครับ วิธีการ วิธีการเอาชื่อก็คือกดไปที่วิดีโอของเขานะแล้วก็ มีตรงนี้เห็นไหมกดไปที่ชื่อของเขาเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปทีนึงนะครับ นะฮะตรงนี้คือหน้าโฮมเพจของเขานะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมา เอาชื่อก๊อปชื่อเขามาตรงนี้ครับก๊อปชื่อตรงนี้นะครับก๊อปมานะครับก๊อปกด copy มานะครับเราจะไปดูว่าในนี้เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยนะ เขาสร้างรายได้มากมายขนาดไหนนะครับเราจากหลังจากนั้นเรามาในเว็บไซต์ social break dot com นะครับ มาตรง search ตรงนี้นะแล้วก็กด ไปทีนึงแล้วก็วางไว้นะครับ หรือว่าเพจตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดไอตัวแว่นขยายนะครับ เพื่อ ค้นหา รายชื่อของช่องของในในนี้นะครับในมิสเตอร์บีตัวนี้นะครับ ถ้าใครต้องการหาว่ารายได้ของคนแต่ละคนหรือเพื่อนเรามีเพื่อนเพื่อนนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วนะครับในช่องเขาก็ copy ชื่อเขามาวางไว้ตรงนี้ เราก็จะสามารถรู้ว่าเขาสร้างรายได้ในแต่ละเดือนเนี่ยได้มากมายขนาดไหนนะครับโอเคเราไปดูนะครับ กดเข้าแว่นขยายเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะทำการ ค้นหานะครับให้รอ ให้รอประมาณ ห้า นาทีนะครับโอเคเห็นไหมฮะพอค้นมามาตรงนี้ปุ๊บแล้วนะครับในนี้ก็มีหลายช่องเหมือนกันนะครับมาปุ๊บตรงนี้นะครับเราก็ select channel ตรงนี้นะครับ select ก็คือกดตรงนี้นะครับเลือกนะครับเลือกเข้าไป ปุ๊บนะฮะโอเคนะฮะเราสามารถ ตรวจสอบได้ว่านายคนนี้เนี่ยอยู่ประเทศอะไรด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้เนี่ย เขาอยู่อันดับสิบในประเทศสหรัฐนะครับเห็นเป็นธงชาติสหรัฐไหมนะฮะ โอเคนะครับเราจะไปดูว่ารายได้เขาเนี่ย ประมาณเท่าไหร่นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้นะฮะ เขามี subscribe ภายใน สามสิบ วันที่ผ่านมานี่ สองจุดห้า ล้านนะครับ subscribe นะครับเห็นไหมฮะโอ้ subscribe เยอะมากนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่ารายได้เขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเห็นไหมฮะเขาบอก estimate นะครับตรงนี้ monthly นะครับ earning นะคือว่า estimate ก็คือประมาณนะครับรายได้ของเขาเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน กว่าถึง หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับนี่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับเราจะไปดูว่า เขา เราเอาเครื่องเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ผมจะคำนวณคร่าวๆแล้วกันนะครับไป หนึ่งแสนแล้วกันนะครับหนึ่งแสนเหรียญนะครับ หนึ่งแสนเหรียญ เขาบอกว่าประมาณ หนึ่งแสนเหรียญถึง หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด ล้านต่อเดือนใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย ผมเอาแค่ หนึ่งแสนแล้วกันนะครับคูณด้วยเงินไทยนะครับตอนนี้ผมคิดเป็น สามสิบ บาทแล้วกันนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับเดือนหนึ่งนะครับเขาหา รายได้จาก YouTube เนี่ยสามล้านบาทนะครับเมืองไทยนะฮะนี่คือ การประมาณคร่าวๆนะครับอาจจะมากกว่านี้นะครับแต่ว่า คือต่ำสุดแล้วไม่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะมากกว่านะครับมากกว่า หนึ่งแสน สองแสน สามแสน จนถึงหนึ่งล้าน เจ็ดแสนนะครับ ปุ๊บเนี่ยถ้าเขาได้เดือนละ หนึ่ง สามล้านนะครับเราคูณไป สิบสองเดือนนะคูณไปสิบสองเดือน นะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านปีหนึ่งเขาสามารถหารายได้สามสิบหกล้านบาทนะครับนี่คือประมาณนะครับประมาณแต่ว่าจะต้องได้มากกว่านี้เพราะว่าตรงนี้คือ estimate monthly นะครับคือต่อเดือนนะครับหนึ่งแสน ถึงหนึ่ง หนึ่งล้านนะครับจุดหนึ่งจุดเจ็ด million นะครับฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆทุกคนเห็นแล้วครับว่าการทำ YouTuber เนี่ยถ้าเกิดเรามีไอเดียดีๆเจ๋งๆนะครับสามารถทำเงินรายได้อย่างมหาศาลเลยนะครับผมถ้าใครไม่เคยทำนะไม่เคยทำว่าทำอย่างไรนะครับผมแปะลิงก์นะครับการสมัคร Google นะครับเพราะการทำ YouTube เนี่ยอาจจะต้องมี Gmail นะครับ Gmail แล้วก็เอา Gmail เนี่ยไปสมัครช่อง YouTube นะครับฉะนั้นเนี่ยผมแปะการวิธีวิดีโอนะครับวิธีการสมัคร Gmail นะครับโดยทำการสมัครผ่านมือถือนะครับใครยังไม่เคยทำก็คลิกลิงก์นะครับข้างบนนะฮะแล้วก็ดูนะครับดูวิธีการสมัคร Gmail นะครับหลังจากนั้นเนี่ยภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผมว่างแล้วผมจะมาสอนวิธีการสมัคร YouTube นะครับแล้วก็เปิดวิธีการหารายได้จาก YouTube เนี่ยทำอย่างไรนะครับโอเคนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับก่อนจากเนี่ยฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งมาที่บัญชีของคุณนะครับบัญชี YouTube หรือว่าบัญชีที่คุณเปิดไว้นะเปิดใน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  YouTube นะเปิดในมือถือนะเด้งขึ้นมานะครับคุณก็สามารถติดตามช่องของผมได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหานะครับโอเคนะครับฝากช่อง Sam Built YouTube Millionaire ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ